ปุ๋ยเคมีเอเวอเรสต์ ปุ๋ยเพิ่มผลผลิตน้ำยางพารา ฟื้นฟูต้นยางเปลือกแข็ง รักษาต้นยางหน้าตาย ที่เป็นขวัญใจของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ใช้แล้วเห็นผลจริง ลองมาดูพี่น้องเกษตรกรใช้แล้วเห็นผลจริงเป็นอย่างไร
นี่นะครับ สภาพต้นยางนะครับ ดูนะครับ เนี่ย นี่นะครับกรีดออกมาแล้วนะครับ โอ้ยน้ำยาง สภาพต้นยางนะครับ เนี่ย ที่เรามาทำการรักษานะครับ เนี่ยเริ่มมีน้ำยางกลับคืนออกมาแล้วนะครับเนี่ย
หน้ายางนิ่มปะ
นิ่มนิ่มนิ่มครับนิ่ม
โอ้
ดีเลยครับ
ครับ
สุดยอดสุดยอดของเพิ่นเนี่ย
อ่าโอเคพอใจไหมครับนี่
พอใจครับสุดยอดเลย
เออ
โอ้นั่นอันนั้นอีเต็มคู่แล้วมิ้ว
น้ำว่าอย่าตอนนั้น
เออ
โอ้ กระปันหิ้วอีบ่แท้ ตัวนี้ได้เอาคู่ใส่เอามันล้นเออมันนั้นล้นโปอันนั้นได้เอาออกไว้ห้าเมตรนะ เนี่ย เนี่ย
อันนี้แก
อันนี้ก็ได้ใส่คู่
อันนี้แกออกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
แกออกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย เอเวอเรสต์ของเราน่ะได้ผลดีจริงๆ
ตัวจริงเสียงจริงจากเกษตรกรผู้ใช้จริง อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ลอง